สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ อันนี้ก็เข้าสวนไผ่นะคะ รอบบ่าย นี่พ่อนิ่มไถก็สะอาดสะอ้านนะคะ เนี่ย ไม่ค่อยมีหญ้าแต่ตรงนี้ยังไม่ทันได้ดายออกนะคะนี่สวนทางนี้นะคะ ตอนนี้ก็ตกแต่งนะคะกอไผ่ไปด้วย นี่นะคะ อันนี้หน่อไม้หวานนะคะ ขึ้นแล้วหน่อที่สองนะคะ ว้าว เราก็จะได้ลำนะคะ นี่เป็นลำที่สองนะคะ ของกอหน่อไม้ไผ่หวานเพชรน้ำผึ้งนะคะ อืมพ่อนิ่มก็ตกแต่งนะคะกอไผ่ ตัดต้นเล็กๆออกนะคะ เพื่อจะให้ ต้นอื่นๆนะคะ โต มันจะได้ไม่แออัด โอ้โห สุดยอดตั้งวันนี้ก็ดีนะพ่อตั้งไว้เดี๋ยวค่อยดึงออก เพราะว่ามันจะได้ไม่เกะกะตามร่องนะคะ เนี่ยลำนี้ก็คด คดคดเลย นี่ เฉาะแขนงออกด้วยนะคะ อันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ซื้อนะคะ เขาเรียกว่าอะไรพ่อ เลื่อยแบตเตอรี่นะคะ ในการตกแต่งกอไผ่นะคะ โอ้โห เจ๋วมาก ตัดหรือยังพ่ออันที่คดๆน่ะ
ตัวไหน
นี่ ตัดแล้วเนาะ
ตัดแล้ว
โอเค เดี๋ยวค่อยดึงออก ให้ใบเขาร่วงลงเดี๋ยวเราก็ดึงออกนะคะ ก็จะเอาไปทำซุ้ม ถั่วฝักยาว ถั่ว แปบนะคะ แล้วก็ถั่วพู นี่นะคะ ตัวนี้ก็ออกมากี่ลำนะเนี่ย อันนี้เรายังไม่ได้ตกแต่งนะคะ ยังไม่ได้เฉาะรอบตรงข้างๆ โห อันนี้กล้วยอะไรเนี่ย มันหักมันเหี่ยวแดด ว้าว พอนี่กล้วยอะไรนี่ได้แล้วเราก็มีพันธุ์อยู่นี่
มันหักแล้ว
เสียดายจังเลยอะ อันนี้เขาเรียกว่ากล้วยเออ
เขียว
ไม่ไม่
กล้วยหอม
กล้วยหอมทองใช่ไหมรูปรูปทรงเขานี่
เออแต่มันน้อย
อ๋อได้หนึ่งกอนะคะ นี่เดี๋ยวเราค่อยเอาอะไรมา เราจะลองชิมก่อน อือหือ นั่นแหละตัดออกเลย ก็จะให้เหลือแต่อันสวยๆนะคะ โอ้ ว้าว สุดยอดเลย ได้แล้วนะคะ ก็จะตัดออกก่อน ลำที่แก่ๆ สวยแขนงด้วย ทำไมทำเอียงหูจังเลย เป็นไรลูก นี่นะคะ อืมโอ้โห โอ้ อันนี้จะเป็นไผ่กิมซุงนะคะ ตัดเลยพ่อสองกิ่งที่มัน ต้นเล็กๆนั่นแหละ อันนั้นแหละตัดเลย
รากมันออกก่อน
อุ้ยหน่อมันก็มีนั่นน่ะ เยอะมาก โอ้ อ่า เรียบร้อย โอ้โห อันนี้เป็นหน่อไม้กิมซุงนะคะ นี่ที่ขึ้น ก็จะมีเยอะเลยนะคะ นี่อันนี้ด้วย
สองหลักแก่
นี่ไงหน่อนี้นะคะ นี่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 โอ้ย อ่อนมากนะคะ หน่อไม้กิมซุงนี่ อันนี้ลำที่ขึ้นไปแล้วนะคะ นี่นะคะ ตกแต่งกิ่งแขนงออกด้วยค่ะ ก็หน่อไม้ก็ได้จะจะได้โล่งนะคะ นี่ โอ้โห โอ้โห เยอะมากนะคะ เนี่ย ให้ใบเขาร่วงลงไปเลย อือหือ ขาดหรือยังนี่นะคะ หนึ่งลำ เรียบร้อย ตั้ง นี่นะคะ แล้วก็ ตัดแขนงด้วย หนีบแล้ว นี่นะคะ อือหือ <laughs>
ออกแล้ว
นี่นะคะ พอเวลาตัดนะคะ ทุกคนก็จะเป็นแถวเลยนะ
มาถางเงามันก่อน
ไม้เรา โอ้ขาดแล้ว โอ้ โอ้มีหน่อด้วย เดี๋ยวไปโดนหน่อ เออ ขาดแล้ว โอ้โห สามหน่อนะคะ ติดกันเลย คราวนี้หน่อก็จะได้พุ่งกระฉูดเลยนะคะเนี่ย โอ้โห สี่หน่อนะคะ
เดี๋ยวค่อยมา
อือหือ นี่ค่ะ โอ้โห โล่งไปเลยนะคะ ก็ก็จะได้สว่างขึ้น
ตัดขายทั้งหมด
โอเคก็ใหม่ค่ะ
บานบึ้งเลย
โอ้โห ทุกคนเนี่ย อะไรเนี่ยนะคะ หน่อไม้สร้างมนทำไมหน่อใหญ่มากนะคะ นี่คู่แฝดนะคะเนี่ย เราจะได้ลำที่แบบใหญ่มากนะคะ อยากให้เขาขึ้นเป็นลำเลยค่ะนะคะ ถ้ามันโตขนาดนี้ก็เอาให้เป็นลำไป
ฟังที่ก่อน
ตัดออกนะคะ อันนี้ตั้งแต่เราปลูกมา นี่ขาดละ นี่นะคะกอนี้ เอฟ ซี โอ้โหเนี่ยค่ะเนี่ย ดู นุนอ โอ้ นี่นะคะ เตรียมขึ้นมาอีกเยอะแยะเลย อันนี้โผล่ขึ้นมาจาก จากใบนะคะเนี่ย หน่อไม้ โอ้โห นู่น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  เหลืออีกหนึ่งลำนะคะ ที่เล็กๆ นี่นะคะทุกคน โห หน่อไม้นะคะ นี่นะคะ อันนี้ดินแตกเลยนะคะเนี่ย โห น่าจะหน่อใหญ่มากนะคะ น่าจะสวยด้วยอันนี้ เพราะว่ามันมีดินนะคะ ที่หุ้มอยู่ โอ้ สุดยอดเลย ตกแต่งกิ่งไผ่นะคะ แต่ก่อนเราใช้มีด อันนี้ก็ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เพื่อนก็ซื้อนะคะ เลื่อยนะคะ ชาร์จแบตให้กับพ่อนิ่มนะคะ โอ้ เบาแรงได้เยอะเลยนะคะ สงสัยพ่อนิ่มตัดจนเพลินเลยนะคะเนี่ย สนุกแน่เลย โอ้โห โอ้โห ตกแต่งคนดูหน่อไม้นะคะ
กิ่งไผ่
เท่าขาเลย นี่ หน่อที่ขึ้นใหม่ โอ้ ตรงนี้ดินดีมากนะคะ นี่นะคะถอยแขนงออก โห สุดยอดเลย หน่อไม้ ไผ่หวานนะคะอันนี้ โอ้ เจ๋วเลย เอาง่ายแหละ โอ้โห อือหือ โอ้ คมมากเลย โอ้โห ลำใหญ่ใบใหญ่มาก โหหนามากเลยนะคะเนี่ย เนื้อของไผ่ โอ้โห ดูเสียงนะคะ สะเทือน ดินเลย เนี่ยค่ะ ก็เอาไปพาดทำรั้วเลยหน่อไม้ทุกคน โอ้โห ดูนะคะเนี่ย ลำ ใหญ่มากค่ะนะคะ เนี่ยเดี๋ยวลงมา โห นี่นะคะ ลำของหน่อไม้ ยักษ์นะคะ กำไม่หุ้มเลย ดูอีก สองหน่อนะคะป๊าดสวยมากเลยนะคะเนี่ย ลำนี่โอ้โหดิ่งเลยนะคะนู่น ประมาณน่าจะถึงสิบเมตรได้ค่ะนะคะ หน่อที่เขาขึ้นแบบ ใหญ่จริงๆ โอ้ โอ้โหตัดตอไม้ด้วย ตอไม้เก่าๆ โอ้เดินไปเดินมาอ้อมเนาะจัดการเลย โอ้ได้การ
เบ่งแล้วเบ่งแล้ว
อือหือ นี่นะคะ เข้ามาตรงนี้ร่มรื่นมากค่ะทุกคน โอ้โห เข้ามาแล้วสุดยอดนะคะ นั่งเล่นตรงนี้เหมาะมากนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงฝนเนาะ ก็จะมีพวกยุงนะคะ ก็จะเยอะอยู่ นี่ตกแต่งไปแล้วก็โล่งนะคะ สวยงาม โอ้โห ดูพ่อนิ่ม นี่นะคะ ให้ร่มเงาแบบสุดยอดเลย มีแต่ลำสวยๆนะคะ ก็คงประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ